อาปาเหรอ ใส่เสื้อเซเว่น แล้วไปขายของไป เป็นพนักงานเซเว่นนะวันเนี้ย อืม อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดูคนนี้สิ อืมเล่นโรลเลอร์เบลดเก่งแล้วนะ
นึกว่าเป็นเพราะเมื่อยเลยถูกเข้ามุม
ป้าเมื่อยเลยต้องเข้ามุม มาเป้
เป้จ๋า ทำอะไรเนี่ย
เข้ามุมดีไหม แม่อยู่ไหนมามาเรียกมามาสิ เรียกป้าสิ เดี๋ยวให้หมื่นหนึ่ง มันเรียกไม่ได้อยู่แล้วเราก็ต้องล่อไป เพราะแม่ก็ไม่ได้ยิน ป้าป้า เรียกป้าเป้ เรียกป้าสิ สามป้ากำลังลุมอยู่ เรียกป้าสิ เรียกป้าก่อนเรียกป้าก่อนไม่งั้นอยู่ในมุม
ดู เสียงมันแป่นจริงๆเลย
ป้า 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 ได้ไหมคะลูก
กำลังพยายามอยู่ ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ควรคลางควรคลาง
อ่าเอาขึ้นมาขึ้นมาเอง ขึ้นมาเอง ขึ้นมาเอง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอายสะบักสะบอม
สบายสบายขึ้นมาเองไป
<laughs> สะบักสะบอมเลย ฮะ
มา
ขึ้นมานั่งได้แล้วเนี่ย
อืมขึ้นไป
เออต้องนั่งได้แล้ว
เข้ามุมดีไหม แม่อยู่ไหนมามาเรียกมามาสิ เรียกป้าสิเดี๋ยวให้หมื่นหนึ่ง มันเรียกไม่ได้อยู่แล้วเราก็ต้องล่อไป เพราะแม่ก็ไม่ได้ยิน ป้าป้า เรียกป้าเป้ เรียกป้า สามป้ากำลังลุมอยู่ เรียกป้าสิ เรียกป้าก่อนเรียกป้าก่อนไม่งั้นอยู่ในมุม ป้า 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 น่ารักต้องอยู่ในมุม
เข้ามุม โดนเข้ามุมอีกแล้วเหรอ
โดนเข้ามุมเพราะน่ารักน่ารักเกินไป
นึกว่าเมื่อยนึกว่าเป็นเพราะเมื่อยเลยถูกเข้ามุม
ป้าเมื่อยเลยต้องเข้ามุม เป้
เป้จ๋า ทำอะไรเนี่ย ยงโยยงยงอยู่นั่นน่ะ <laughs> เอ๋ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ช่วยเหลือตัวเองสิคะลูก
<laughs> เอามุดไปอย่างเงี้ย
ช่วยเหลือตัวเองสิ อุ๊บ